ใช่เขาเป็นกล้องหน้ากันอยู่ตรงนี้
สวัสดีค่ะ
หน้าดำมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ก็หน้าสดกันหมดเลยทุกคนค่ะ
ตอนนี้
สวัสดีค่ะ เรามาอยู่สวนนะคะ
เราอยู่ที่สวนใครอะ
มีทั้งสวนผักสวนมะเขือ
นู่นเจ้าของสวนมาแล้วนู่นค่ะ
ไหนคะเจ้าของสวนนู่นค่ะเดิ
สวนผักสวนมะเขือ
นตัวยักษ์มาแต่ไกลค่ะ
อันนั้นข้าวมั้ง
ตรงนี้กล้องอยู่ไหนอะ
กล้องอยู่นี่
นี่นี่นี่
นี่ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
นั่นนะคะนั่นนะคะ
เด้เราชี้ถูกเราชี้ถูกดี
มาแล้วช้าหน่อยนะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าสัญญาณจะดีหรือเปล่าเราอยู่กลางสวน
สวัสดีค่ะเราอยู่กลางสวนนะคะ เรามาเก็บผัก เก็บพริก เก็บมะนาว เก็บมะเขือ
นี่
กันดีกว่า
ถ้าเก็บข้าวได้ก็คงจะเก็บไปแล้วล่ะค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยเหลืออย่างเดียวแล้วเก็บหมูไปทำ แกงเผ็ด <laughs> ได้เลย
ไฮ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนใครเข้ามาแล้วนี่นะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
อยู่ในกระเป๋า
นี่ค่ะบรรยากาศ
หน้าตาเราก็จะทุ่งๆบ้านเลยอ่ะ
ใช่ นี่ค่ะ
หน้าดำมาก
พี่ฝัน อุปกรณ์พร้อมมากเลยอะแก นี่
จ้า
ใช่แล้วบรรยากาศอย่างเงี้ยแม่มาทำอ่ะ
นี่โอ้ใกล้มากเลยนะ
ไกลไกล
สวัสดีจ้ะ
น่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนใครเข้ามาแล้ว
เราไปเก็บพริกกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปเก็บพริกกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ อยู่ที่สวนอยู่ในสวนของเติ้ง
บ้านต้นค่ะ
บ้านเติ้ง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 อ่ะ
หนูว่าหนูเดินแล้วหนูว่าต้นตายได้เลยเดินเลย
เขียว
นี่นะคะ
เราไปหาพริกแดงกันดีกว่าค่ะพริกเราเยอะเราไม่เอาเราจะพริกแดงค่ะ
นี่คือ สวนพริก ใช่เดี๋ยวเราจะบุกเข้าไปในสวนพริกของเขานะคะนู่นเขากำลังนั่งเก็บกันอยู่เลย
หนูว่านะหนูต้องทำ
ฝั่งนู้นน่ะแดง
ตายแน่เลยค่ะ
มาค่ะ
ชี้ฟ้าเหรอ
เฮ้ยนี่เราเจอแล้วมันเริ่มต้นเลยค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ชี้ฟ้าเหรอ
นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ
แล้วมันพริกยาย
เอาเหรอคะ
พริกหยัก
พริกยักษ์ค่ะ
ยาก
นั่นนะพริกแกงนี่จังไร
อ๋อ
นี่นี่โอ้โหนี่นี่นี่
นี่เลยพริกที่เรากินกัน
แดงๆเลยนี่
ทายนั่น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 
ประจำ
นี่
อันนี้ชื่อพริกอะไรคะ
ทาย
อันนี้พริกอะไรคะคุณยาย
พริกแกวค่ะ
พริกแก้ว
ที่นี่เขาเรียกว่าพริกแกว
แล้วค่ะ
แก้ว
แล้วเขาเรียกพี่อะไรมโนนะ
ไม่รู้
ยายแมวเราเรียกว่าอะไรนะ
พริกชี้ฟ้า
อ๋ออันเดียวกันใช่ไหมคะ
นั่นนิดเดียว
มันชี้บนขึ้นฟ้าเนี่ยมันต้องใช่แน่นอน
ตะกี้พริกอะไรแล้วพี่เก็บอ่ะ
ใช่ไหม
พริก
นี่
พริกดำดิน
พริกอะไรก็ไม่รู้ค่ะเนี่ยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนโอ้โหดู
หวัดดีค่ะนะ อันนี้เก็บไปขายเหรอ
ใช่
นี่นะคะ
ที่สวนที่เขาปลูกไปขายเหรอ
ใช่ใช่
นี่คือสวน
ค่ะ
นี่ไงเม็ดอย่างนี้เก็บได้ไหม
โอ้โห
นู่นเลยค่ะสีแดงเต็มไปหมดเลยเขา
นั่นนะพริกยายพริกแดง
ดู
เพิ่งเก็บ
นั่นแดง
ไป ข้างในกัน
อ่อนน่ะ
ขอโทษนะคะ
เก็บมาพี่ อันนี้พริกอะไรเนี่ย
นี่ค่ะนี่
นี่ค่ะโอ้โห ใครสนใจซื้อพริกบอกนะคะเรารับ pre-order ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะได้ค่ะกะละมังเราใหญ่กว่า
ค่ะ กิโลละเขาขายกันเท่าไหร่คะ หนูขายกิโลละ100ค่ะกิโลละ100 สนใจมาเลยจ้า
กิโลละ 100 พิกัดส่งสามโคกนะคะ
แล้วมาเด็ดนั่งเด็ดเด็ดอย่างนี้เหรอ
ร่วงยัง ใช่
เด็ดไปเรื่อย
โห
เราไม่เอาพริกเขียวนะคะเราจะเอาพริกแดงค่ะ
พริกแดงนะคะนี่
แดงจะแซ่บกว่าค่ะ
พริกแดงแซ่บค่ะ
ๆพริกชี้ฟ้า แล้วมาเก็บนานหรือยังเนี่ย
นี่ มาเลยหนู
เฮ้ยติดพริกเขียวก็มาด้วยอ่ะ
เอ้ยมาแล้วจ้าพี่ฝันคะใคร
นี่ค่ะ
พริกแดงเยอะนะ
หูเก็บได้เยอะมากเลยเดี๋ยวหนูยังไม่ได้ถ่ายมือ
เฮ้ย ตอนเนี้ยบอกเลยว่าเห็นพริกแล้วหิวอะไรวะ
หิวอะไร
หิวไส้กรอก
ใช่
แหนเอ้ยไส้กรอกแหนมใช่ไหม
ใช่ไส้กรอกไส้กรอกกินกับพริกสดๆนี่โอ้โหอร่อยมาก
ใช่ กรอกแหนม
หุยเราน่าจะซื้อไส้กรอกแล้วมากินกับพริกสดๆเนาะ
เลย
เออเรานั่งกินอยู่กลางสวน
น่ากินอยู่กลางสวนอะไรอย่างนี้
โอ้โห
ทำไมฉันเด็ดแล้วมันมา3 อันทุกรอบเลยอ่ะ
พี่ฝ้าย
อันนี้เก็บให้เขาเหรอ
ฟินนะคะฟินมาก
แล้วเขาคิดยังไงอ่ะ
นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมส่วนมากจะมีพริกเขียวและพริกแดงอ่ะจะแบบน้อยกว่า
ใช่นี่โอ้โหแล้วแบบมันขึ้นมันชี้ขึ้นฟ้านะ
มันเข้าเลยเป็น
กี่วันมา
ชี้ชี้ฟ้า
ชี้ฟ้า
พี่ฝ้ายสวยมากเลยค่ะสวัสดีค่ะเก็บอยู่ที่ไหนคะตอนนี้นะคะเราอยู่อ่างทองค่ะ
นี่ค่ะ อ่างทองค่ะ
อ่างทองนะคะ
นี่นะคะ ถ้าใครถามหาเอวานะคะเอวาอยู่กับกงค่ะหรือว่าอยู่นี่เหรออยู่นี่
ไม่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยเอวาเข้าสวนเหมือนกันเลยค่ะ
เอวามาเข้าสวนแล้ว
เอวาเข้าสวน
ว้ายเอาเอวาเข้าสวนหน่อย
แดดร้อนนะเธอไม่ได้เอาหมวก
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวคัน
ลื มหยิบหมวกมา
บ้านหนูฝนตกหนักเลยค่ะตอนนี้โอ้โหตอนนี้ดูค่ะแดด
แดดเพียงค่ะตรงนี้
เปรี้ยงมากเลยค่ะ
แดดแรงมาก
กำลังเก็บพริกกันแบบว่าอย่างเมามันนะคะ
สนุกอ่ะ สนุกอ่ะ
เฮ้ยมันยังไงเฮ้ยมันต้องมีที่นั่งอันนึงอ่ะเก็บเพลินเลย
เจ็บเพลินเลยอ่ะ
เนี่ย
เพลินมาก
คือเด็ดนิดเดียวมันก็หลุดออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม
อันนั้นก็คือสุกพอดีที่จะแบบว่าเอาไปขายได้แล้วไงคะ
นี่โหเยอะมากเลยอ่ะ
ที่ไม่คุยด้วยไม่ใช่อะไรหรอกนะ
เยอะมากเลยเห็นไหมดูดิต้นนึงแบบว่าเนี่ยจริงๆไม่ใช่สีเขียวๆไม่ใช่ใบมันนะเป็นพริกนะ
พริก พริกทั้งต้นเลย
พริกต้น
พริกอะไรคะมีน้องเพิ่งมาค่ะ
พริก พริก
ชี้ฟ้า
พริกที่มันไม่คว่ำดินที่มันชี้ขึ้นฟ้าไง
เห็นไหมพริกมันชี้ฟ้าเนี่ยเห็นปะเห็นปะเนี่ยดูดิ
<laughs>
ดูดิพริกมันชี้ฟ้า
เราก็กวนน้องไปนะคะ
สวัสดีค่ะเราเลือกพริกสีแดงๆนะคะพี่ฝ้ายไม่ใช่เลือกพริกสีเขียวๆ
สีแดงสีส้มเนี่ยเอาหมด
ตอนนี้เราไม่ตอบแล้วเรา
พี่ฝ้ายนี่หนูเก็บได้เยอะแล้วนี่ดู
เบอร์เมื่อกี้มันวางอยู่ตรงนี้
เอาเหรอ <laughs> ดูพี่เก็บได้เยอะแล้วนะ
นี่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจเลยอะเนี่ย
สวัสดีค่ะบ้านหนูฝนตกค่ะ ตรงนี้ยังไม่ตกค่ะรีบเก็บพริกก่อนค่ะก่อนฝนจะตก
ที่ไหนฝนตกคะที่ไหนจังหวัดอะไร
ที่ไหนฝนตกเอ่ย โอ้ยดูได้เยอะนะพี่ฝันน่ะโอ้โห
ไม่เยอะได้ไงอะ
นี่
ได้ครึ่งกระแป๋งอะ
โยน เข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ยไปซื้อเขาเนี่ย10 บาทเนี่ย
ไหน10 บาทเท่าไหร่บ้านเราอะ
10 บาทได้แค่นี้
น่ะได้ตำทีเดียวก็จบแล้ว
เนี่ย
เนี่ยเราเดิน5 นาทีไม่ถึงเลย
5 ทีเดียวได้แล้วเราได้ของไปกินแล้ว
ใช่ นี่ถ้ามีไส้กรอกมานี่กินแล้วเนี่ย
ใช่ลืมเอาไส้กรอกมากินเนาะ
ไม่หิวใช่ไหมเนี่ย
เราต้องเอามาย่างตรงนี้ดีกว่า
ใช่
ไม่มีพริกเขียวหรอคะพริกเขียวเยอะมากเลยค่ะดูน้องดู
ย่างไปกินไป
มันเขียวไงมัน
แต่เราไม่เอาเราจะกินพริกแดงเราอยากกินพริกแดงเราชอบพริกแดง
มันคืน ดูดิอะสีเขียวหมดเลย
นี่พี่เขียวนี่
นี่มันจะกลืนเนาะเนี่ยเห็นไหม
อ่ะพี่เขียวอยู่นี่ค่ะพี่เขียว
พริกเขียวเห็นไหมคะอ๋อมีพริกเขียวกับพริกแดงนะคะ
พี่หวานโดดลงน้ำหน่อยไปสาดน้ำ
โดดลงน้ำเลยค่ะพี่ฝัน
ไม่เป็นไรไม่มีเสื้อผ้ามาเปลี่ยน
ไปแล้วเก็บพอนั่นพอประมาณแล้วก็
ได้น้ำพริกถ้วยนึงเดี๋ยว
แล้วเราก็จะ ไปดูมะเขือ
ไปดู มาดูมะเขือต่อค่ะ
แล้วก็ไปดูมะนาวต่อไปเดินเลยค่ะ
ไปดูอย่างอื่นกันดี
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ได้หรือยัง
ยายแมวเก็บเพลินเลยค่ะ
ได้พอไปกลับบ้านไปยัง
ยายแมวเก็บเพลินเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณยายมาเข้าสวนนะคะก็จะแบบว่าอย่างนี้ค่ะ
พาคุณยายเข้าสวน
ไม่ต้องไปบ้านหรอก อยู่ในดงพริกเนี่ยเก็บพริกเล็กๆให้เขาไปดง ให้เขามารับ
<laughs> นายแมวเพลินเลยค่ะ
อยู่ในดงมะเขือใน
ดูสิคะ
พันน่ะพัน
นี่เดี๋ยวเราจะไปดูมะเขือต่อ
นี่
ปาไปดูมะเขือกันต่อเลยค่ะ เราเก็บพริกแล้วนะแล้วเราก็จะไปเก็บมะเขือต่อ
มาทำไมเนี่ยอาบน้ำแล้ว
นี่ค่ะเอวาค่ะ
เอวางง เอวากำลังมองแปลกที่
เอวางงเหรอ
นี่นะคะครอบครัวตัวอนะคะครอบครัวตัวอ
ต้องคนตัวโอ
นี่หน้าเหมือนกันหมด
<laughs>
ตัวเล็กเหมือนกันหมด
นี่นะคะเอวาก็มาด้วยนะคะตอนนี้อาบน้ำแล้วค่ะ
ไม่ยิ้มอ่ะดู
ไปต่อพี่ฝน
ยิ้มไหมไม่ยิ้ม
ตรงไหน
งง
มา
ไล่มะเขือ
พันน่ะ
เนี่ยไปเถอะ
นี่นะคะต่อไปเรามาแปลงมะเขือต่อไปเลย
พวกพี่รู้สึกคิดถึงพี่บีไหมคะ
นี่ไปร่องนี้ดีกว่าร่องนี้ไม่
ตรงนี้นี่
นั่นมันคัน
มีคนอยากให้เราตำส้มตำเราเก็บพริกแล้วอยากให้ตำส้มตำเลย
มะละกออยู่ข้างหน้าค่ะเดี๋ยวเราจะไปเก็บมะละกอต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บมะละกอต่อมะละกออยู่ตรงโน้น เก็บมะม่วงด้วย มะม่วงออกยัง
มะม่วงมีอยู่นะเห็นเมื่อกี้
มองหน้าบ้านมองหน้าบ้าน
นี่มะเขืออุ้ยดอกมะเขือเต็มเลย
ไหนล่ะ ดอกมะเขือใครใกล้วันครูนี่ไหว้ขวมะเขือ
ใช่ไหม
เก็บดอกมะเขือไปไหว้ครู
อันนี้คือเขาเก็บไปแล้วบางส่วนมันก็จะอยู่ลึกๆหน่อยพี่ฝ้าย
อ๋อไงพี่ฝ้ายเห็นเปล่า
เอ้ยนี่ไงเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
เออ
เดี๋ยว
นี่โอ้โหนี่ไง
ไหน เฮ้ยมะเขือไปเก็บ
แกงมะเขือนะคะวันนี้
เขาบอกว่าให้ก้มต่ำๆ
วันนี้ ใช่มะเขือมันอยู่ที่ตามเพราะมันห้อยเพราะมันหนัก มันก็เลยอยู่ที่ตาม
ไหนอะ
หา ดูสองคนนี้ค่ะ
ส่อง
สองคนนี้หากันนะคะ ห่างกันไปไหน
มันอยู่ไหนวะ
เห็นพริก เลยอยากไลฟ์สดส้มตำเลยค่ะ
นี่เห็นยัง
นี่
เก็บไปแล้วเมื่อกี้แล้วห้าจะแล้ว
<laughs>
ตอนนี้เขาเก็บไปแล้ว
นี่ โน่นมันอยู่ตรงโน้นอ่ะ
พี่ไฟไปข้ามเรือ
ไปแล้ว
พี่ฝ้ายข้ามเรือไปไปไปข้ามเรือ พี่ฝ้ายทำสะพานให้พี่ฝันดิ <laughs> ไม่มีแล้วแหละหนูว่าไม่มีแล้วล่ะเก็บได้แค่ลูกเดียว ไปดงมะนาวกันดีกว่า
กันไป
ใช่เขาเก็บขายไปหมดแล้ว
อ้าวเขาเก็บขาย
เราไปดงมะนาวดีกว่า
โน่นต้องให้ไปลงเรือโน่น
ลงเรือเลย
เรือรถน้ำ
เราต้องไปขับเรือ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะคะ
ต้องถามต้องค่ะ
สะเดาสะเดาสะเดา
สะเดาค่ะสะเดา
นี่ไง
เอาเก็บสิคะเก็บค่ะ
มองไหมอ่ะเนี่ยค่ะ
เก็บเลย
ลูกเล็กอ่ะ
เอาเลยค่ะ ลูกเล็กเราก็กินหมดค่ะตอนเนี้ยนี่ไงนี่ไงนี่ฟันเนี่ย
เออเนี่ย
ไหนไหนไหนมีเก็บเลยค่ะมีเก็บเลย
ไม่เห็นเลยค่ะ
มันเล็กอ่ะมันเล็กไปอ่ะ
มันเข้ามาแล้วมันไม่เห็นเลยค่ะ
เออไปเถอะไปมะนาวดีกว่าเรา
ไป นู่นค่ะนู่น
นู่นนู่น
โอ้
<laughs> ไปค่ะ
มา
นี่ไงลูกๆนะเก็บไม่ได้เลยมันอ่อนไปเหรอ
มันอ่อนไป
เก็บได้เก็บได้
นี่สวนบ้านเติ้งอ่ะเนี่ยนี่คือสวนอีกฝั่งมันมีอีกที่หนึ่งใช่ไหมผล
ใช่มันมีอีกที่หนึ่งอันนั้นคือสวนคะน้ากับสวน
เราก็มาใกล้ที่สุดอะค่ะ
มะม่วงอันนี้สวนหลังบ้าน
อันนี้อะไร
อันนี้มะเขือยังไม่โต
มะเขืออ่อน
อันนั้นอะไรคะ
หน่อไม้เธอหยิบหน่อไม้ขึ้นมาดิ
อายา
โอ้มีหน่อไม้ด้วยค่ะหน่อไม้
นี่เขาไปขุดดอกไม้มาตอนไหนอ่ะ
ออกไปตอนไหนอ่ะ
เฮ้ย
หน่อไม้ไปขุดหน่อไม้เปล่าไปขุดหน่อไม้เปล่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นปะเห็นปะ
ไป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 ไหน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 
นี่นี่นี่
สบายค่อยน้ำมันแถว
เฮ้ยหน่อไม
อะไรอยู่ในกอไผ่
้
นี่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 ไง
สวัสดีค่ะทุกคนเหมือนมันไหลมันหายจังเลยอ่ะ
มัน
สัญญาณ
สวัสดี
สัญญาณไง
มัน
ทุกคนกดหนึ่งหน่อยว่ามี
เข้าป่าแล้วมันหาย
อยู่ไหม
นี่นี่หน่อไม้เต็มเลย
ทุกคนหายไปแล้ว
สัญญาณน่าจะเป็นสัญญาณ สัญญาณเข้าไปออกไป
ออกคือ
เฮ้ยมาแล้ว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 
เราต้องออกจากป่านะคะ
เพื่อมีนะในนั้นอ่ะ
อันนี้เก็บมะละกอแล้วมะละกอลูกเล็กอ่ะ
มา แล้วก็ต่อ
เอาอันเดียว
มะละกอลูกใหญ่ก็หักไปแล้ว
เอาอันเดียวพอ
นี่เหรอ
อันเดียวพอไปตามส้มตำ อันสวยๆสิ
โอ้โหหยิบลูกสวยจัง
ลูกใหญ่ไม่มีเลยเหรอ
เนี่ย
นี่ลูกนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
เอาสิคะ เก็บเลยเขาไม่ เก็บเลยค่ะโอ้
นี่ลูกนี้ก็สวย
เอาลูกสวยๆมันนกมันชอบกิน
ลูกเล็ก
เดี๋ยวไปดูหลังบ้านก่อนหลังบ้าน
มะละกอได้แล้วค่ะ
มาแล้วก็ได้แล้วค่ะเราจะไปตำส้มตำนะคะ
พริกได้แล้วค่ะมะเขือได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวปลาร้าต้องไปต้มก่อนนะคะ
ดูดิดกมากเลยอ่ะ
เราต้องไปเก็บปลาว่ายปลาไปทำปลาร้า
นี่เหลืองแล้วเนี่ยมะละกอลูกนี้เหลืองแล้วนั่น
เฮ้ยนี่อันนี้ใหญ่นี่ใหญ่นี่สูงหน่อยนะมันเก็บอุ้ยหนูลืมเอาไอ้นี่มาว่ะ
เหลืองแล้ว นี่ไงนี่ไงลูกนี้ใหญ่เนี่ย
ไป
เฮ้ยหนูลืมเอา
นั่ง
ตะกร้อมา
เดี๋ยวนะพี่ฝนกลับไปเอาตะกร้อก่อน
เอาจากก้ออยู่ไหนล่ะ
ตะกร้อสอยมะม่วงลืมอยู่นู่น
อยู่โน่นค่ะอยากกินยำมะม่วงไหมคะ
นั่นไงนั่นไงลูกใหญ่นะลูกใหญ่
นี่ลูกใหญ่พี่ฝานเป็น
อ่ะพี่ฝ้ายก้ม พี่ฝ้ายก้ม
ไม่เป็น
เดี๋ยวปีน
ไม่เอามันมีผ้าสามสี
เดี๋ยวตะกร้อมาเดี๋ยวตะกร้อมา
อ้อยก็มีนะผ่านอ้อยก็มี
ฝ้ายเป็นช้างกับพี่ฝ้ายกินดิ
ถามที่อ้อยกับกล้วยไอ้ฝนมันอยู่ไหนอะโตแล้วนะ
ฮะ
กล้วยอะออกลูก
มีมั้งกอนี้เปล่า
ไม่รู้มันทั้งอ้อยทั้งกล้วยมันอะโตแล้วกล้วยก็มีลูกแล้วแหละ
นี่นะคะสวนบ้านพี่เติ้งนะคะ ทุกคน ใครอยู่บ้างอ่ะ กดหนึ่งมาหน่อยใคร ตอนนี้ไลฟ์ยังโอเคอยู่ไหม
สัญญาณยังโอเคอยู่ไหมคะ
น้องเอวาไปไหนเอวาไปข้างหน้าแล้วค่ะ
เข้าสวนแล้วสัญญาณหาย
ไว้ไม่ได้เมินนะคะ เพราะว่าพี่ฝ้ายอ่านไม่ทัน พี่เค้กไม่มาไหมคะไม่มาค่ะ พี่เคสไม่มา พอดีว่าเอารถมาไว้ที่บ้านพี่เติงก็เลย มา
เอารถมาฝากไว้ค่ะ
เข้าสวนถือโอกาสว่าเข้าสวนกัน นี่นะคะสวนบ้านพี่เติงนะคะ นี่ อยู่กันแบบบ้านๆเลยค่ะ นี่ค่ะสวนบ้านเติง
ธรรมชาติค่ะอยู่กับธรรมชาติ
อยู่ตรงนี้คือลมเย็น
สัญญาณเป็นยังไงบ้าง
ใครได้สัญญาณมั่งสัญญาณเป็นยังไงมั่งทุกคน นี่
เก็บมะนาวกันดีกว่า
อยากให้พี่ฝันกินพริกสดๆอ่ะ
โอ้
ปฏิโทยังไม่ได้ล้างเลย
ไหวไหมอ่ะ
บรรยากาศดีใช่ไหมคะนี่พี่ฝนไปเอาอะไรมาตะกร้อ
เฮ้ยอันนี้ก็ได้อยู่มั้ง
ลูกสวยอยู่
เนี่ยเหรอคะ
ใช่
มันเล็กไปอ่ะตะกร้ออ่ะ ไปพอเหอะเราให้ลุงเติ้ลมา
<laughs> มีอย่างนี้ด้วย ภาพไม่ค่อยชัดใช่ไหมมันสัญญามันแบบ
เพราะคือไม่มีเราอยู่สวนกันนะ
บางทีสัญญามันหายขาดหายหาย
อยู่สวนสัญญาณจะมีขาดขาดหายหายนะ
โอเค
ค่ะเรามาข้างหลังก็ได้มั้ง
เดี๋ยวเราจะไปเก็บอะไรมะนาว
เราจะไป
มา
มะนาวต่อนะจ๊ะ
เขาบอกให้เราเดินไปข้างหลัง นี่คือเป็นครั้งแรกนะที่เรามาบ้านเติ้งอ่ะ บอกเลย
เห็นไหมเรามาที่เดียวเราได้เครื่องส้มตำครบเลย นี่เราก็กำลังจะไปเอามะนาวเพื่อทำส้มตำต่อนะเนี่ย
นี่เขาบอกว่าเป็นบ้านเก่า
เฮ้ยก็ไปกะเพราไหมคะไปกะเพรา
ไหนไหนไหน
นี่ค่ะกะเพรา
ค่าเข้าเท่าไหร่คะค่าเข้าอะค่ะ
ค่าข้าวฟรีค่ะ
ค่าเข้าฟรีค่ะบ้าน
ปีค่าเข้าไอ้ค่าเข้า
มีแต่ค่าข้าวค่ะ
ค่ะคือต้นมะนาวนะคะเราก็เข้าไปในดงเลยนะคะ
โอ้ นี่
นี่ค่ะมะนาวค่ะ
เก็บเลยจ้า
นี่จ้ะมะนาวจ้ะ
เลือกลูกใหญ่ๆสิ
ลูกใหญ่ๆลูกนี้เดี๋ยวน้ำน้อยเข้าไปเลยค่ะเข้าไปข้างในค่ะ
ใช่ เราต้องมุดเข้าไปในดงนะคะ
ระวังระวังเจ็บนะคะ
หอมมากเลยอ่ะหอมกลิ่นมะนาว
ระวังเจ็บนะคะระวังเจ็บ
โอ้โห นี่ทุกคนเห็นไหมมะนาวเต็มเลย
ทุกคนมุดดีๆนะหนาม
ไลฟ์นานไหมเอ่ยก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆค่ะ
มา ไลฟ์ไปเรื่อยๆค่ะอยากจะไลฟ์ค่ะภาพไม่ชัดเลยทนดูอีกหน่อยนึงนะเดี๋ยวภาพชัดนะเรามาเข้าสวนเนาะ
สัญญาณก็จะขัดหน่อย
นี่ไงลูกใหญ่มาก
โอ้ย
อุ้ยไหน
นี่
ว้า
ว้าว
ว
น้ำเยอะด้วยบีบก็รู้แล้ว
โอ้โห
นี่มะนาวนะคะ
เต็มสวนโอ้โหร่วงเต็มเลยอ่ะ
แล้วก็มีมะกรูดอีกนะมะกรูดอยู่ ข้างๆ
มะนาวเก็บกันไม่ทันนะร่วงเต็มเลย
ใช่เพราะว่ากินกันไม่ทันเลยที่นี่
โอ้โห นี่ข้างล่างลูกใหญ่มาก
นี่
มุดเข้าไปพี่ฝัน
เก็บไปแล้วนะคะกำลังจะเก็บไปแล้วนะคะอยากให้ทุกคนถามอะไรถามมาเลยค่ะตอนนี้ตอบให้ค่ะ
ตรงอ่ะ
ตอนนี้ถามตอบมาเลยค่ะอยากได้อะไรถามมาเลยค่ะ อยากให้พี่ฝันกินพริกสดๆโชว์
โอ้ยกินอยากกินมะนาวยังง่ายกว่านี้
เอย กินมะนาวสดๆโชว์ยังง่ายกว่านะคะ ถ้าพริกนะพี่ขอแบบว่าเป็นแหนม
สงสารพี่เถอะ
เป็นไส้กรอก
พี่แก่แล้ว
เป็น อะไรอีกอะเป็นหมู
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยกับแกล้มได้ไหม
โอ้โห สงสารพี่เถอะท้องพี่ไม่ค่อยดีพี่แก่แล้ว พี่ขอลุก
ใช้อะไรถ่ายคะตอนนี้ใช้มือถือนะคะ
อะไรนะ ใช่
ช่วงนี้เราอยู่กับช่วงไลฟ์สดนะคะไลฟ์สด
ไลฟ์สดค่ะถ้าไลฟ์สดเราจะเป็นมือถือนะคะเพราะว่าง่ายต่อการที่เราจะเดินทางไปตรงไหนตรงไหนค่ะ
พกพา
แล้ว
ใช่
นี่ค่ะ
มันน้ำเจียว
นี่ค่ะ
จริงๆอ่ะ
พี่บีอายุ13ค่ะใช่ค่ะไหน
ถ้าเรามุดไปตรงกลางได้นะ
ก็ตะกร้อตะกร้ออยู่นู่นตะกร้ออยู่กับไอ้เติ้ล
เฮ้ยนี่
ถ้าเรามุดไปตรงกลางได้นะลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
นู่
ที่บ้านเราเท่าไหร่นะ4ลูกเท่าไหร่นะ
แบบนี้ 4 ใบ 10
4 ใบ 10 บาท
มีใบสิบ
อันนี้เด็ดฟรี
ริ้วเดียวสี่
อุ้ยนี่ไงลูกใหญ่มากลูกเข้าปิงปองอ่ะ
เดี๋ยวมานะคะไปดูน้ำก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปนะคะได้เลยจ้า
เฮ้ยเขามีตอนมาด้วยอ่ะ
ชอบช่องนี้มากๆเลยค่ะใช่แล
ช่วยกันดันที่ช่วยกันเชียร์นะคะช่วยกันแชร์
้ว ช่วยๆกันดันหน่อยนะคะตอนนี้เราเข้าสวนนะคะคือเราจะไลฟ์นานหน่อยเพราะว่าสวนเนาะมันใหญ่ แล้วเราเดินแบบว่าเนาะกว่า
ปั่นเดินรอบ
เกือบไม่
จะครบอะเนาะ
อยากให้เห็นลูกซอกทุกมุมนี่ดูดิ
อะไรอย่างนี้
โอ้โห
โอ้โหมันยังไง
มันใหญ่มาก
ภาพไม่ชัดทนหน่อยนะเพราะเราอยู่ในสวนนะแต่ตอนนี้เรากำลังเก็บมะนาวอยู่มะนาวแบบว่านี่ดู พี่ฝันกิน
พี่ขวัญกินพริกอีกแล้วเหรอ
พี่ฝันกินมะนาวโชว์หน่อยค่ะ
แถวนี้ไม่มีน้ำมาลูกล้างไม่ได้
มันต้องล้างก่อนเนาะไม่นั้นเดี๋ยวมันจะมีแบบว่ายาง
ใช่ช่วงนี้เชื้อโรคมันเยอะเราต้องระวังลูก
อะไรอย่างนี้ นี่ เขาต้อง
นี่ไงเขามีอาวุธ
อันนี้คือมือเสริมนะคะจึ๊ง
เขามีอาวุธลับ
ว่านี่อันนี้ลูกเบอเริ่มเลย
นี่นะคะเราก็จะเห็นสอง
โอ้โหลูกใหญ่มากทุกคน
คู่ หวานคู่ชื่นของเรานะคะประจำช่องนะคะ
ใช่
เข้าสวนกันนะคะ
หนูไปกินข้าวก่อนนะคะบายค่ะรักช่องนี้ค่ะบ๊ายบายจ้ากินข้าวให้อร่อยนะ
กินเผื่อด้วยนะ
หนูอยากให้พี่ถ่ายกับน้องเอวาค่ะเพราะน้องน่ารักมาก
เอวาเหรอคะแสบมาก
แต่ว่าเอวาตอนนี้เอวาเข้ามาในนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวน้องคัน
ใช่ยุงเยอะด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่ที่มะนาวค่ะสวนมะนาวค่ะ
สวนมะนาว
เมื่อกี้เราไป
เฮ้ยมะกรูดด้วย
ใช
ก็ใช่ไงก็เขาพูดอยู่ว่ามีมะกรูดเธอเพิ่งรู้ไง
่
นี่ไงมะกรูดเต็มเลย
เมื่อกี้นะคะเราไปสวนอะไรไหมสวนพริก
พริก
สวนมะเขือ
แล้วก็มาสวนมะนาว
สวนมะนาวต่อพี่คอสไปไหนคะพี่คอสแอบหนีไปเที่ยวแล้วค่ะ
คัดวันนี้วันหยุด
ใช่เขาแอบหนีไปเที่ยวแล้ว
นี่
ดูดิเก็บกันแบบว่า
เมามันมาก
เฮ้ยเก็บใส่ถุงเก็บใส่กระเป๋าพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายเก็บใส่กระเป๋าเอออย่างนั้นแหละ
เออ
เอออย่างนั้นแหละ
เขารู้ว่าเราขโมยอ๋อไม่ใช่
หนูท้าให้พี่ฝันกินมะนาวทั้งลูกได้ค่ะเดี๋ยวกลับไปปอกก่อนนะคะเดี๋ยวจะกินให้ดูพี่ฝันบอก
ได้ เดี๋ยวขอไปล้างแล้วก็ปอกนะคะ
ใครอยากถามอะไร Q&A มาได้เลยตอนนี้พี่ว่างคนเดียว คนอื่นเขาเก็บมะนาวกันหมดเพราะพี่ต้องถือกล้องค่ะ อะไรมะกรูดเยอะเลยพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายเอาไปดิพี่ฝ้ายจะไปทำอะไรอ่ะ
นี่เราอยู่ตรงกลางแล้วนะเนี่ย
ใช่อยู่ในดงนั้นระวังหนามนะ
แล้วสีเราก็กลืนกับสี
เฮ้ยนี่เราเห็นเอวาเราเห็นเอวาแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราเข้าไปก่อน แต่เราอยู่ในดง
ใช่ระวัง
นี่ค่ะใครเห็นเอวาบ้างเห็นไหมเห็นไหม
ระวังด้วย
ใครเห็นเอวาบ้างกดหนึ่งหน่อย <laughs> ใครเห็นเอวาบ้างกดหนึ่งหน่อยเห็นไหมเห็นไหม
เมื่อกี้เราเห็นลูกใหญ่อยู่ไหน นี่เราจะบอกว่าเห็นลูกใหญ่ที่สุดในตอนนี้แล้ว
แต่เราหยิบไม่ได้อุ้ยหยิบแล้วซึ่ง
นี่เราเห็นลูกใหญ่ที่สุดในตอนนี้แล้ว
พี่ฟ้ามาเอ้ยพี่ฝันใส่กระเป๋าสิคะ
ใส่ไม่ได้ไม่มีกระเป๋า
ใส่แมส
<laughs>
แหมจะเป็นใบมันไม่ได้กิ่งเลย ง่ายกว่า
หนามเว้ย
นี่นะคะ
นี่ใส่ลูกใหญ่ฮะ
คือเราเก็บยังไงก็เก็บไม่หมดนะคะจนมันร่วงเพราะว่าหนามก็เยอะต้นมะนาวนะมีข้อเสียคือหนามเยอะเก็บยากหน่อย มันเนี่ยมันก็เลยร่วงเยอะอย่างนี้เลย
นี่
เสียดายมากเลยเวลามันร่วงอ่ะ
ใช่เพราะว่าตอนที่เราซื้อนะ
พี่ฝนถูกหวยไหมคะ
ไม่ถูก
ออกอะไรคะน้องพี่ยังไม่รู้เลย
ถูกกิน
เอว่าให้3 4
Brianna กลับไทย
ลูกใหญ่มาก
กลับ ไทยหรือยัง
ยังค่ะ
ยังค่ะ
พวกพี่คิดถึง Brianna ไหมคะ
คิดถึงค่ะ
คิดถึงฟุดฟูด อุ้ยมะกรูดก็เอา
หอม
มะนาวก็เอา
เอาไปต้มยำ
ใบมะกรูดก็เอา
ก็ได้เมื่อมีพริกแล้วมีมะนาวแล้ว
มีพริกมีต้มยำทำต้มยำได้แล้วค่ะไปพอแล้ว
ไปหาปลา
พอแล้ว
ตกปลาต่อ
เก็บใบกะเพราดีกว่า ใบกะเพรา
นี่ค่ะ
นี่เขาเก็บมา นี่ถึงคุณยายไปเก็บใบกะเพรามาเรียบร้อย
เก็บกะเพรามาแล้วค่ะนี่ ป่ะพอแล้วดีกว่า มันนานแล้วเนาะมันเครื่องร้อนมากเลยพี่ฝ้าย
ใช่ ตอนนี้มันเครื่องร้อนร้อนเพราะเรา
อ่ะมาบ๊ายบายกันก่อนดีกว่า
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อนนะคะ
ฝากกดติดตามช่อง Chic Chic Channel ด้วยแล้วอยากให้เราไปที่ไหนหรือว่าไปตะลุยที่ไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ ตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวบ๊ายบายไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
เฮ้ย มีคำถามคำถามหนึ่ง
ย ค่ะ
พี่ฝันคิดว่าตัวเองสวยกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ต้องเอาว่าถ้าเทียบกับตัวเองก็ต้อง100%
อ๋อ
เออ
ทุกคนต้อง100%หมดแล้ว
ใช
แต่ถ้าเทียบกั่บคนอื่นอะ
ถ้าเทียบกับคนอื่นต้องให้คนอื่นพิจารณาดีกว่านี่
อ่ะเราบ๊ายบายดีกว่าค่ะบ๊ายบาย